จอมโหดเสริมพรวิวัฒน์ครับ ทางเขี้ยวพรัญชัยครับ ในวัย 23 ปี
ชมผลงานเลยนะครับยกแรกโดนฮุกซ้ายก่อนเลยครับเขี้ยว โดยความที่ตัวเองนั้นใหญ่ยาวครับเคยพบกันแล้วครับ2 ครั้ง ผลัดกันแพ้ผลัดชนะมาคนละครั้งนะครับ ครั้งหลังสุดนั้น จอมโหดแพ้ไวนะครับแต่ว่าเข้าสนาม7-4นะครับชมผลงานยกที่แล้วครับเปิดออกมาฮุกซ้ายก่อนเลยครับ มีต่างคนต่างโดนครับ เตะแขนครับ เตะให้แขนลา ฮุกซ้ายกว้างๆครับมีขวามาบังเอาไว้ คืนครับโดนต้นแขนครับ เหมือนโดนเตะตัดกำลังครับลักษณะ แขนเตะ ผลงานยกที่แล้วเตะขวาครับเจอหมัด หนึ่งเนี่ยหมัดสามโดนหนึ่งนะครับ ขาไปขึ้นไปค้างครับ โอ้โหอัปเปอร์คัตแบบนี้ครับ โดนเฉียดเฉียดครับ เตะซ้ายลูกนี้เต็มข้อเหมือนกันครับซ้ายของจอมโหด โอ้หมัดนี้โดนครับหมัดขวาเข้ากรามครับ ใช้ความเร็วนะครับโอ้โหหมัดนี้ถ้าแม่ถ้าเบี่ยงมาทางขวาเตะครับทะลุการเข้าไปครับ เห็นไหมครับ แขนจับตีของเขี้ยว ก็อึดอัดนะครับเพราะว่าฝั่งของจอมโหดนั้นใช้เหลี่ยม ใช้เชิงครับแล้วก็ลูกป้องกันตัว ยังมีอีกยกนะครับยกสุดท้ายยกต่อไปนี้ การชกเพื่อ ชิงแชมป์รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท115
ดูภาพช้าก่อนเกมที่ผ่านมาครับฮุกซ้ายของจอมโหด เขี้ยวก็พยายามครับ จอมโหดนี่จังหวะต่อยหมัด นี่เขี้ยวก็พยายามบวกเหมือนกันครับ ฮุกซ้าย จังหวะเตะพับนอก ฮุกซ้ายและฮุกขวาของจอมโหดครับ
ถือว่าเป็นการรวมมาดีทั้งคู่ครับ
ไปบนเวทีครับฟังคะแนนของการป้องกันแชมป์ครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ต่อไปนี้จะเป็นการประกาศคะแนนจากการให้คะแนนของกรรมการทั้ง3ท่าน อาจารย์ธวัฒน์รังสียารมณ์ ให้นักมวยทางด้านมุมแดง49คะแนน และให้น้ำเงิน48คะแนน อาจารย์รัชกรดาราพันธ์ให้แดง49คะแนน และให้น้ำเงิน48คะแนน คะแนนสุดท้ายจากกรรมการสมคิดอย่าลืมญาติให้แดง49คะแนนและให้น้ำเงิน48คะแนน แชมป์ยังเป็นคนเดิมนะครับนั่นคือจอมโหดนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นเงินรางวัลสำหรับแชมเปี้ยนนะครับบนเวที เงินรางวัลจำนวน 160,000 บาทนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้น